สวัสดีต้อนรับเทศกาลตรุษจีนกับเสื้อสีแดงๆของผมนะครับในวันนี้เราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารต่างๆในโลก cryptocurrency รวมถึงอัปเดตกราฟ บิตคอยน์ และก็ ALTCOIN หลากหลายตัวในวันนี้กันนะครับ
Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something tea.
สวัสดีเพื่อนชาวคริปตีเคเรโซ นี่หาวเอ้ย cryptocurrency อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่องฟรีคริปโตมาเสนอแนวคิดและมุมมองส่วนตัว ผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับ วันนี้เป็นวันที่ หนึ่ง เดือน สอง เวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่งซึ่งก็เป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ชาวจีนหรือชาวไทยหรือทุกๆ คนนั่นแหละนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็อย่าลืมดูฟรีคริปโตในทุกๆวันนะครับ จะได้มีความสุขแล้วก็มารับข้อมูลข่าวสารต่างๆ รวมถึงสร้างความบันเทิงให้กับเพื่อนๆหวังว่าจะดูเพื่อเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจในการเทรดนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของผมด้วยจะอัพเป็นมีมแล้วก็จะมีคอร์สสอนพื้นฐานคริปโตในอนาคตฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆ ในโลก cryptocurrency และก็มาอัปเดตกราฟ altcoin หลากหลายตัวเลยทีเดียว ซึ่งมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ เอาล่ะผมก็ได้บอกไปแล้วเมื่อวานนี้ว่าในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยตามสถิติย้อนหลังเนี่ยมักจะมีการบวกเนี่ยค่อนข้างหลายเดือนหลายเดือนเลยทีเดียวอาจจะประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนเนี่ยที่เขียวแต่ว่ามี สอง เดือนที่แดงเท่านั้นนะครับในปี สองพันสิบสี่ และก็ สองพันยี่สิบ เท่านั้นก็พอที่จะมีลุ้นหรือเปล่านะครับในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง นี้ที่อาจจะบวกสักอย่างน้อยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ในค่าเฉลี่ยตามที่ดูด้วยตาเปล่าเนี่ยนะครับก็เป็นไปได้เพื่อนๆลองวางแผนแล้วก็ไปสูดกาวกันดูนะครับผมก็จะขอสูดยาดมนะครับอืมโอ้โห เอาล่ะต่อไปก็เป็นเกี่ยวกับข่าวของคริปโตสยามนะครับซึ่งจะเป็นเกี่ยวกับ Sandbox นะครับแล้วก็ ดับเบิลยู เอ็ม จี ของ Warner Music Group นะครับซึ่งจะเป็นเกี่ยวกับการทำคอนเสิร์ตบนโลก Metaverse นั่นเองนะครับซึ่งเขาจะจัดงานภายใต้ที่ดินของเขาในโลก Metaverse นะครับจะเปิดให้ผู้ชมเนี่ยได้เข้ามาสัมผัสและประสบการณ์ในการแสดงดนตรีจากศิลปินในค่ายของเขานั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหใครที่ถือเหรียญแซนอยู่อะไรเงี้ยหรือใครที่สนใจในโลก Metaverse เนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าตื่นตาตื่นใจทีเดียวนะครับเพื่อนๆก็รอไปติดตามกันเนาะแล้วเขากำลังพัฒนา Sandbox ให้กลายเป็นเกี่ยวกับสถานที่รวบรวมความบันเทิงในอนาคตด้วยนั่นเองนะครับก็น่าตื่นตาตื่นใจเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับข้อมูลที่เขามองว่าถ้า Bitcoin เนี่ยถ้าจะกลับตัวมาเป็นขาขึ้นได้เนี่ยควรจะปรับตัวมายืนที่สัก สามหมื่นแปดพันห้าร้อย หรือสูงกว่านั้นหรือสักประมาณ สามหมื่น เก้าพันเจ็ดร้อย หรือ สี่หมื่น ขึ้นไปนี่แหละเขามองว่าเออมันน่าจะมีแนวโน้มในการกลับตัวของ บี ที ซี นะเนื่องจากการผ่านแนวต้านที่สำคัญต่างๆนั่นเอง รวมถึงข่าวจากสยามบล็อกเชนเขาได้บอกว่าสื่อการเงินระดับโลกหรือ Bloomberg เนี่ยนะครับซึ่งเขาได้บอกว่า Bitcoin Ethereum เนี่ยยังอยู่ในแค่ช่วงเริ่มต้นนะมันไม่ใช่ตลาดหมีนะอันนี้คือมันแค่เป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับซึ่งเอาล่ะเขาก็ได้มองว่าภายในปี สองพันยี่สิบสอง บี ที ซี เนี่ยอาจจะเติบโตไปสูงถึง หนึ่งแสน เหรียญเลยทีเดียว รวมถึง Ethereum ไปถึงกับ ห้าพัน เหรียญเลยทีเดียวนะครับซึ่งมันอาจจะโตได้อีกเอ่อประมาณ หนึ่งถึงสาม เท่าเลยทีเดียวนะถ้าเราเปรียบเทียบจากราคาปัจจุบันที่เรากำลังอยู่นั่นเองเนาะและเขาก็ยังบอกอีกนะครับว่า Solana bnb เนี่ยจะติดในอันดับต้นๆควบคู่ไปกับ บี ที ซี แล้วก็ Ethereum โอ้โห ใครที่ถือ Solana หรือ bnb อยู่ก็เรียกได้ว่าต้องมีแบบใจชื้นกันขึ้นมาบ้างนะครับ เกี่ยวกับประธานาธิบดีของเอลซัลวาดอร์นะครับเขาได้มองว่า โอ้โห ถ้า Bitcoin มีอยู่แค่นี้เนี่ย ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญเนี่ย แต่ว่าคนที่เขารวยๆหรือคนที่เขามีเงินกันมากๆเนี่ยครับ คือยังมีอีกตั้งมากกว่า ห้าสิบ ล้านคนบนโลกนะ หมายถึงบนโลกนะครับ ซึ่ง Bitcoin มีแค่นี้แสดงว่าถ้าเขามีความต้องการ โอ้โห Bitcoin แค่นี้มันก็คงจะไม่พออยู่แล้วนะครับ ซึ่งแต่ตอนนี้ประธานาเอลซัลวาดอร์เนี่ยหรือเอลซัลวาดอร์เนี่ยก็ยังคงเป็นเรียกได้ว่าดอยอยู่นั่นเองนะครับแหมก็ยังคงเป็นเอ่อดอยเหมือนผมเลยหรือเปล่าหรือเหมือนกับเพื่อนๆหรือเปล่าเนี่ยนะครับ <laughs> ซึ่งเขาก็ได้เข้าซื้อ บี ที ซี ไปช่วงที่ ห้าหมื่นสองพัน แล้วก็สักประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน อะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็ได้ถัวๆไปนะครับ ซึ่งแต่เขาก็ยังมองว่าเอออนาคตยังไง บี ที ซี ก็น่าจะต้องเติบโตแบบก้าวกระโดดอย่างแน่นอนเนื่องจากความต้องการยังสูงอยู่นั่นเอง และข่าวที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นในช่วงนี้ที่กำลังมาแรงก็คือใน FTX หรือเหรียญ เอฟ ที ที นั่นเอง ซึ่งตอนนี้มูลค่าของ FTX หรือ Exchange เนี่ยนะครับมีมูลค่าถึง สามสิบสองพัน ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวถือว่าเยอะมากๆเลยอีกทั้งเนี่ยมันช่างแปลกเหลือเกินนะครับที่ในเมื่อช่วงที่ราคาคริปโตกำลังร่วงๆเนี่ยเอ๊ะแต่ทำไม FTX เขาเรียกได้ว่าเพิ่งจะระดมทุนมูลค่า สี่ร้อย ล้านดอลลาร์ขึ้นมาเนี่ยนะครับเออมันก็ค่อนข้างที่จะแปลกเหลือเกินใครที่สนใจใน FTX หรือ เอฟ ที ที ยังไงก็ลองพูดคุยกันหน่อยนะครับซึ่งผมเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งนะที่เทรดบน FTX นะครับอือหือผมก็แป๊บนึงนะครับ อืมอ๋อหอมเหลือเกินนะครับแหม แล้วเราก็มาดูในภาพรวมของตลาดตลาดกันบ้างก็จะเห็นว่าโอ้เขียวขจีไม่เห็นไม่เห็นแดงเหมือนเสื้อผมเลยนะครับซึ่งเขียวแสบตานะครับเหมือนเหมือนยาดมผมเลยนะครับเนี่ยโอ้โหเขียวเหมือนกันเลยซึ่ง บี ที ซี ก็บวกมาที่ประมาณ สามจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าตัวมาได้สวยงามนะครับ Ethereum ก็บวกมา แปดจุดห้า bnb ADA คอเรียกได้ว่าถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยก็ยังไม่เห็นตัวไหนแดงเลยนะครับนอกจากเหรียญ ดี เอ ไอ เนาะเรียกได้ว่าเขียวทุกหย่อมหญ้าเลยนะครับโอ้โหก็ดีใจกับเพื่อนๆที่ทำกำไรได้ในช่วงวันนี้ด้วยเนาะก็ต้อนรับตรุษจีนนะครับ บี ที ซี สิ่งที่ต้องสำคัญเลยก็คือจะต้องสามารถผ่านที่แนวต้านที่สำคัญที่ สี่หมื่น ไปให้ได้นั่นเองนะครับเอาล่ะเพื่อนๆจะเห็นว่าในส่วนของ บี ที ซี ใน Time Frame Daily เนี่ยก็ยังคงต่ำกว่าเส้น เอ็ม เอ ยี่สิบ อยู่เลยนะครับซึ่งก็ยังไม่ได้ปิดเหนือแต่อย่างใดฉะนั้นมันควร ถ้าจะบ่งบอกถึงการกลับตัวเป็นขาขึ้นจริงๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆแสดงว่า trend line ของ บี ที ซี เนี่ยที่ต้านอยู่เนี่ยเขาก็ยังไม่ได้เบรกแต่อย่างใดถึงการกลับตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นการกลับตัวใน short term ก็ยังเป็นไปได้ในมุมมองของผมเนื่องจากแนวต้านเนี่ยยังคงมีเยอะอยู่ที่ต่อไปก็คือราคาประมาณ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย โดยประมาณซึ่งอาจจะขึ้นไป test แล้วกลับลงมา retest อีกครั้งก็ได้ช่วงนั้นถ้าเราจะเข้าซื้อก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับถึง อาร์ เอส ไอ เนี่ยจะเริ่มเบรกมาแล้วใน short term นั่นเองแต่ อาร์ เอส ไอ ก็ยังไม่ได้กลับมา retest เช่นเดียวกันนั้นผมมองว่าถึงตอนเนี้ยมันก็ยังเริ่มเป็นการทรงตัวหรือการพักตัวได้สวยงามนะใน short term แต่ว่าถ้าจะเอาให้เป็นการเข้าซื้อที่ปลอดภัยจริงๆเนี่ยมันควรจะเบรกสัก สามหมื่นเก้าพันหกร้อย ไปให้ได้ก่อนในมุมมองของผมซึ่งเห็นไหมครับว่าในช่วงอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีการเบรกเส้น อี เอ็ม เอ แหละแต่ว่ามันก็เหมือนเป็นการ fake out เท่านั้นเองแล้วก็ลงต่อฉะนั้นผมก็เลยมองว่าการที่จะเข้าซื้อที่ปลอดภัยจริงๆเนี่ยผมจะรอไปก่อนในมุมมองของผมนะครับเอาล่ะต่อไปก็เป็น Ethereum นะครับซึ่ง Ethereum เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าต่างจาก บี ที ซี อยู่ในระดับหนึ่งนะซึ่งซึ่งเนื่องจาก บี ที ซี เนี่ยได้ยืนบนเส้นแนวรับสำคัญแต่ Ethereum เนี่ยร่วงลงเส้นแนวรับที่ราคาประมาณสามเอ้ย สองพันหกร้อยสี่สิบ เนี่ยร่วงลงมาแล้วตอนนี้กำลังกลับมา retest ซึ่งอาจจะเป็นการบ่งบอกถึงว่ากลับมา retest เนี่ยเพื่อลงต่อก็ยังเป็นไปได้ซึ่งแนวรับของ Ethereum เนี่ยอยู่ประมาณ สองพัน จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เลยทีเดียวฉะนั้นเพื่อนๆจับตารอดูไปก่อนนะครับสำหรับ Ethereum ซึ่งยังไม่มีการกลับตัวจริงๆของ Ethereum นะเพื่อนๆจะเห็นว่าเขายก low ลงตลอดเลยนะครับฉะนั้นตอนนี้ก็ยังไม่ได้บ่งบอกถึงการกลับตัวในภาพ long term จริงๆของ Ethereum เช่นเดียวกันนั่นเองเอาล่ะต่อไป bnb ต้องบอกว่า bnb ก็ดูดีกว่า บี ที ซี ก็ Ethereum ในระดับหนึ่งนะครับเนื่องจากเขายืนบนเส้นแนวรับสำคัญได้อย่างชัดเจนเลยเนาะและอีกอย่างแต่ว่าในตอนนี้เขากำลัง sideway อยู่ซึ่งมีโอกาสไป test ที่ราคาประมาณ สี่ร้อยสิบสี่ ใน short term ยังเป็นไปได้ซึ่งจะเป็นการไป test เส้นค่าเฉลี่ยที่สำคัญเหมือนที่เขาเคยไป test ในช่วงอดีตที่ผ่านมานั่นแหละนะครับซึ่งร่วงลงมา test แนวรับสำคัญของ trend line กลับขึ้นไป test นะครับเส้นค่าเฉลี่ยกลับลงมา test trend line และก็มีโอกาสที่จะกลับไป test ที่ สี่ร้อยสิบสี่ ครั้งหนึ่งเป้าในการไป test แนวต้านที่สำคัญจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก และ ห้าร้อย ใน short term นั่นเองนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการกลับตัวในภาพ long term นะครับเอาล่ะต่อไป ADA ผมก็ได้บอกอยู่ตลอดว่า ADA เนี่ยตรงเนี้ยถ้าใครจะเข้าซื้อเพื่อหวังทำกำไรเนี่ยมันก็ค่อนข้างโอเคอยู่แต่ว่ามันยังไม่ได้มีการกลับตัวในภาพ long term ซึ่งผมก็ได้บอกอีกแหละสำหรับ ADA เนี่ยถ้า ADA หลุดหนึ่งเหรียญเมื่อไหร่เนี่ยผมมองว่ามันคือหายนะในมุมมองของผมเลยนะซึ่งแนวรับสำคัญของ ADA เนี่ยมันค่อนข้างที่จะอยู่ลึกมากๆเลยทีเดียวซึ่งลงได้ถึง ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสอง เลยทีเดียวเท่าที่ผมได้ดูมานะครับแต่มันไม่จำเป็นจะต้องลงไปถึงขนาดนั้นเนาะซึ่งถ้าเราเข้าซื้อตรงนี้แล้วเรา stop loss สักประมาณ ศูนย์จุดแปดห้า ก็ stop loss ใกล้ซึ่งการทำกำไรเนี่ยโอ้โหค่อนข้างที่จะได้หลายเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองที่จะวางแผนแล้วก็รับมือกับความเสี่ยงนะครับผมไม่ได้บอกว่า ADA จะต้องขึ้นหรือ ADA จะต้องลงเพียงแต่ว่าตอนนี้เขาอยู่ที่แนวรับสำคัญโคตรที่เขาไม่ควรหลุดแล้วนั่นเองและก็จะไม่ได้มีแนวโน้มในการกลับตัวของ ADA เลยเนื่องจากตรงนี้เนี่ยเกิดเป็น bullish divergence แต่ตอนนี้เขากำลังพักตัวอยู่เนาะก็ยังไม่ได้มีแรง ในการกลับตัวขึ้นแต่อย่างใดโอเค ต่อไปก็เป็น Solana นะครับ Solana ต้องบอกให้ว่าหลุดแนวรับสำคัญบริเวณราคาประมาณ หนึ่งร้อยสิบหก ลงมาแล้ว ซึ่งตรงนี้กำลังลงมา retest แนวรับสำคัญที่ แปดสิบ โดยประมาณ ฉะนั้นจริงๆแล้วโซน แปดสิบ เนี่ยไม่ควรหลุดเลยนะครับ เพราะไม่งั้นจะมีโอกาสลงมาได้ถึง หกสิบ และก็ สี่สิบ ในลำดับถัดไป ซึ่งจริงๆแล้วถ้าจะมองในการกลับตัวของ Solana จริงๆเนี่ย Solana เนี่ยควรจะไปยืนที่ หนึ่งร้อยสิบหก ดอลลาร์ให้ได้ก่อน ซึ่งจะเป็นการบ่งบอกถึงการกลับตัวในภาพ short term และการไป test เส้นค่าเฉลี่ยต่างๆ เพื่อบ่งบอกว่ามีแรงซื้อกลับเข้ามานั่นเอง ซึ่งผมก็ยังไม่ทราบว่าข่าวสารปัจจุบันเกี่ยวกับ Solana ในปัญหาเรื่องของ transaction เนี่ยจะแก้ไขปัญหาได้หรือยังนะครับ ถ้ายังแก้ไขปัญหาไม่ได้ ผมก็มองว่ามีโอกาสที่จะเด้งขึ้นมาเพื่อลงต่อไปนั่นเอง หรือเพื่อนๆใครที่สามารถที่จะยอมรับความเสี่ยงได้ ซึ่งการเข้าซื้อตัวนี้ก็ยังอยู่ในโซนที่เรียกว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยเพิ่งจะกลับเข้ามาในโซนที่ สามสิบ ซึ่งก็ยังพอมีโอกาสที่อาจจะทำกำไรบ้างใน short term ได้ที่แบบว่ามันค่อนข้างจะเล็กน้อยไปหน่อยนะ ก็ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่ ดอลลาร์จนถึงประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า ดอลลาร์นั่นแหละนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ลองวางแผนว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มก็ลองไปวางแผนกันดูนะครับ ก็หาจุด stop loss ด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะเล่นสั้นนะครับ เอาล่ะต่อไป เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็ต้องบอกว่าโอ้โห ไม่ได้ขึ้นมาเป็นเวลานานมากๆนะครับ ก็นิ่งเหลือเกินนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในโซนช่วง oversold เนาะแต่ว่าก็ยังดูไม่มีvolume ในการเข้าซื้อเข้ามาใน เอ็กซ์ อาร์ พี เลยนะครับ ซึ่ง เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยไม่ควรหลุด ศูนย์จุดห้า เลยทีเดียวนะ ถ้าหลุดนี่ก็เรียกได้ว่าลงยับเหมือน ADA เลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้น เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยจริงๆแล้วผมมองว่าการจะกลับตัวได้จริงๆเนี่ยควรจะกลับไปยืนสัก ศูนย์จุดเจ็ดแปด ให้ได้ก่อนนะครับ ถึงจะเป็นการบ่งบอกถึงการกลับตัวของ เอ็กซ์ อาร์ พี ใน Time Frame Daily เกิดขึ้นนั่นเอง ซึ่งใน Short Term เนี่ยก็ไม่ควรหลุด ศูนย์จุดห้า เลยนะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆจับตาดูให้ดี หรือการกลับขึ้นไปยืนที่ ศูนย์จุดหกแปด โดยประมาณก็จะเริ่มเป็นอะไรที่สวยงามมากยิ่งขึ้นใน short term สำหรับ เอ็กซ์ อาร์ พี นั่นเองนะครับเอาล่ะตัวต่อไปเป็น Luna นะครับ Luna เนี่ยก็ได้เรียกว่าเพิ่งหลุดเส้นค่าเฉลี่ย สอง เส้นลงมา ซึ่งมันก็เพิ่งตัดกันด้วยนั่นเองครับ จะเห็นได้จากอดีตเนี่ยเส้นค่าเฉลี่ย สอง เส้นนี้แทบจะไม่เคยตัดกันเลย แล้วก็บ่งบอกถึงการเป็นขาขึ้นที่แข็งแกร่งของ Luna มาโดยตลอด แต่ในทางกลับกันก็เป็นหาเรื่อง ยู เอส ที ของ Luna นั่นแหละนะครับ ก็ทำให้ราคา Luna ได้ร่วงเนื่องจากเขาต้องขาย Luna เพื่อไปค้ำประกันเหรียญ Stablecoin ของเขานั่นเอง และ Luna ตามที่ผมเห็นเนี่ยก็ยังไม่ได้มีแนวโน้มในการกลับตัวเลยนะครับ อาร์ เอส ไอ เนี่ยยังสามารถลงไปได้อีกอยู่ ซึ่งราคาที่จะเป็นแนวรับถัดไปของ Luna เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ดอลลาร์จนถึง สามสิบเจ็ด ดอลลาร์นั่นเอง ฉะนั้นก็จับตาดูต่อไปก่อนสำหรับ Luna นั่นเองนะครับ และก็ในการทำกำไรในภาพ short term เนี่ยก็คงจะอยู่ที่ประมาณหกสิบ ดอลลาร์โดยประมาณ ซึ่งเราจะหวังให้กราฟเนี่ยสวิงที่เด้งขึ้นไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่เห็นภาพในการกลับตัวหรือโมเมนตัมในการกลับตัวของ Luna ใน Time Frame Daily เกิดขึ้นนะครับ ฉะนั้นผมมองว่าเราควรจะอยู่เฉยๆแล้วก็รอเขาลงมา test หรือการ sideway ไปก่อนสักพักของ Luna ในมุมมองของผมนะครับเอาล่ะตัวต่อไปก็เป็น Dogecoin นะครับ ซึ่ง Dogecoin เนี่ยก็เกิดเป็นเหมือน bullish divergence เกิดขึ้นนะครับนะราคาลงลง แต่ว่าโมเมนตัมยังมีการสวนทางกัน ซึ่งเอาล่ะ Dogecoin ต้องบอกว่าร่วงลงมายับยับเยินสุดๆนะครับ ซึ่งเออต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่บริเวณแนวรับสำคัญโคตรๆแล้วเนาะที่อยู่ที่ราคาประมาณ ศูนย์ จุดหนึ่งสาม โดยประมาณ และการกลับตัวใน short term ของ Dogecoin เนี่ยควรจะกลับไปยืนที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ให้ได้ก่อน แต่ขณะเดียวกันผมมองว่าการกลับตัวของเขาเนี่ยน่าจะเป็นเพียงแค่การกลับตัวในระยะสั้นเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็คงจะไม่สามารถที่จะเกิน ศูนย์จุดหนึ่งเก้าสามหนึ่ง ไปได้ในภาพ short term ถึงจะมีการกลับตัวนะครับ ผมมองว่าอาจจะเป็นการเพียงแค่ขึ้นไป retest นะครับ แล้วก็อาจจะ sideway ไปก่อนเหมือนอย่างอดีตเนี่ยเขาร่วงลงมาเห็นไหมครับ จุดเดียวกันเลยนะ จุดเดียวกันเลยเห็นไหมครับ ช่วงโซนเดียวกันเลย แต่ว่าสุดท้ายก็กลับขึ้นไป แล้วก็ร่วงลงมาไม่ผ่าน ศูนย์จุดหนึ่งเก้าสามหนึ่ง อยู่ดีนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็พุ่งขึ้นไปกลับร่วงลงมาอยู่ดีนะครับ ซึ่งผมก็เลยมองว่าถ้าใครจะเล่น Dogecoin เนี่ยก็เล่นเป็นการ swing trade แทนแล้วกันนะครับ ซื้อที่โซนด้านล่างนี้ไปขายที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ stop loss สักใต้ที่ราคา ศูนย์จุดหนึ่งสาม ตั้ง stop loss ใต้ราคานี้นะครับ อาจจะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสองเก้าห้า ศูนย์จุดหนึ่งสองแปด อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเอาไปวางแผนนั่นเองนะครับถ้าเราตัวต่อไปก็เป็น DOT นะครับ ซึ่ง DOT เนี่ยก็ได้ร่วงลงมาที่แนวรับที่ สิบแปดจุดห้า หรือ สิบเก้า นั่นแหละนะครับ ซึ่งจะเป็นโซนแนวรับสำคัญมากๆสำหรับ DOT ในการเบรกออกมาในช่วงกลางปีนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นการเบรกที่ทำให้ DOT เนี่ยเรียกว่าทำ high สูงสุดเลยทีเดียว และตอนนี้เนี่ย DOT ก็ไม่ควรจะหลุดนะครับ แต่ว่าถ้ายังยืน sideway แบบนี้ต่อไปได้ ก็ยังมีมุมมองในการกลับตัวในภาพ short term อยู่บ้างนะครับ เนื่องจากแท่งเทียนเนี่ยพอจะมี rejection อยู่บ้าง ฉะนั้นก็ยังมีโอกาสพอที่จะมีลุ้นที่จะขึ้นไป test ราคา ยี่สิบสองจุดหกหก เนี่ยยังพอเป็นไปได้อยู่นะครับ แต่ผมมองว่าอาจจะยังไม่ผ่านในรอบแรก ฉะนั้นควรจะเล่นแบบ swing trade ไปก่อน ถ้าใครที่จะเล่นสั้นนะครับ ซึ่งถ้าใครที่จะถือยาวยังควรที่จะต้องแบ่งไม้ไว้อยู่ที่โซนราคาประมาณ สิบสอง ดอลลาร์จนถึง สิบ ดอลลาร์เลยทีเดียว ยังต้องเผื่อไม้ไว้อยู่นั่นเอง ซึ่งจะเป็นโซนแนวรับถัดไปที่สำคัญของ DOT และมันเป็นราคาที่ถูกโคตรๆเลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆวางแผนให้ดีนะครับสำหรับใครที่อยากจะถือสะสมสำหรับเหรียญ DOT นั่นเอง ต่อไปก็เป็นตัวสุดท้ายก็คือ เอ แวก นั่นเองนะครับ ใน Time Frame Daily เนี่ย เอ แวก ก็เรียกได้ว่าโอ้โห ร่วงยับเลยนะครับ เป็น Trend Line Channel ขาลงยก High ยก Low ยก Low ลง เป็นการ confirm ขาลงอย่างชัดเจน และตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการกลับตัวในภาพ long term เลย ซึ่งถ้าใครเอาละถ้าใครที่จะแบ่งไม้เพื่อที่จะเข้าซื้อ เอ แวก เนี่ยผมมองว่าควรที่จะเผื่อไม้ไว้ที่โซนด้านล่างนะครับ ก็คือประมาณเอ่อห้าสิบห้า ดอลลาร์จนถึง สี่สิบเจ็ด ดอลลาร์โดยประมาณควรจะต้องแบ่งไว้อยู่นะผมมองว่ายังมีโอกาสที่ เอ แวก เนี่ยจะเด้งลงมา test แนวรับสำคัญได้อีกครั้งหนึ่งอยู่ ซึ่ง อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็ยังไม่ได้ break trend line แต่อย่างใดนะครับ อาจจะยังมีโอกาสลงมา test ในโซน oversold ได้อีกครั้งอยู่ ซึ่งเอาล่ะช่วงนั้นก็อาจจะเป็นการเข้าซื้อที่เหมาะสมสำหรับคนที่จะเสี่ยงที่จะเข้าซื้อเพื่อสะสมในการถือยาวนั่นเอง ผมมองว่าอาจจะต้องรอในช่วงนั้นถึงจะได้ปลอดภัย และก็เป็นการแบ่งไม้ที่ดีนั่นเองนะครับเอาล่ะครับเพื่อนๆผมก็มีมุมมองประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมพูดมันจะถูก แต่ผมมองว่ามันจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจในการเทรดของเพื่อนๆทุกคน ก็หวังว่าจะสามารถทำให้เพื่อนๆทำกำไรจากการเทรดได้นะครับ ยังไงอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์พูดคุยกับผมไว้ที่ใต้คลิป เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ ผมตั้งใจทำทุกคลิป และก็ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ